อเมริกันคือร้านข้าวแกงเขาขายข้าวมันไก่คือ bistro แล้วก็คำว่า bistro เป็นภาษาโครเอเชียแปลว่าเร็วๆโครเอเชียก็คือ ทหารรับจ้างที่ฝรั่งเศสจ้างเป็นทหารรับจ้าง โครเอเชียมีดังเรื่องเนคไทที่เราผูกกันเนี่ยมาจากโครเอเราเรียกว่า le cravate ในภาษาฝรั่งเศส le cravate ก็คือเนคไทที่คนอังกฤษเรียกเวลาผูกเนคไทก็จะมีสองแบบ ก็จะมี ordinary tie กับ Windsor tie Windsor tie ก็คือผูกแบบพระราชวังวินเซอร์ก็ผูกแบบคนธรรมดาทั่วไป ถ้าผูกแบบ Windsor tie ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมเบี้ยวๆถ้าผูกแบบธรรมดาทั่วไปก็คือสามเหลี่ยมตรงๆ ordinary tie กับ Windsor tie ก็ต้องมีปัญหาอีกว่าคุณจะต้องรู้ก่อนว่าไทที่คุณผูกเนี่ยผ้ามันหนาขนาดไหน ถ้าผ้าแม่งหนามากผูก ordinary tie ไม่ได้นะครับ เพราะมันใหญ่มากแม่งขนาดกำปั้น ไปอยู่ใต้ลูกกระเดือกน่าเกลียดตายห่าไม่คุยจบ คุยเรื่อง ท่านทั้งหลายนี่เราเห็นว่า ประเทศเราเนี่ยเราก็มี เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินมีเมียเยอะแยะวุ่นวายไปหมด <coughs> ก็ถามว่าประเทศในยุโรปเนี่ยมีไหม ผมจะเล่าไม่มีรายละเอียดนะเพราะว่าประเทศมันเยอะมากแม่งมีทุกประเทศ บางครั้งเนี่ยคนที่ดังที่สุดก็คือ มาดามปอมปาดูมาดามปอมปาดูเนี่ยดังที่สุดคือเป็นคนที่มีอิทธิพลเหนือกษัตริย์เหนือวังทั้งวังเหนือกองทัพทั้งกองทัพคือชี้นิ้วเป็นนิ้วชี้แล้วคนต่อมาเนี่ยแม้แต่ในเราดูอย่างนโปเลียนโบนาปาร์ตเนี่ยโจเซฟีนเนี่ยซึ่งโจเซฟีนนี่มีผัวนะ ผัวนี่ต้องถอยฉากออกไปนะยกเมียตัวเองให้เป็นเมียโจเซฟีน แล้วนโปเลียนเนี่ยรักโจเซฟีนมากแล้วนโปเลียนมีโจเซฟีนคนเดียวเปล่าเลยมีอีกเป็นร้อย แล้วแต่ว่าโจเซฟีนเนี่ยเป็นคนที่ทุกคนรู้ว่านโปเลียนรักมากก็ทุกคนก็แคร์โจเซฟีนสั่งอะไรก็คืออย่างนั้น ตลอดชีวิตโจเซฟีนนี่ไม่เคยเห็นโจเซฟีนยิ้มใน public เพราะว่าทุกคนก็บอกว่าเป็นผู้หญิงที่ยิ้มยากไม่ยิ้มไม่ใช่ฟันหน้าหลอเพราะสมัยก่อนไม่มีการทำฟัน ยิ้มแล้วเห็นฟันหลอจะไม่มีภาพโจเซฟีนยิ้มทั้งหมดเพราะต้องเม้มปากตลอดเวลากลัวคนอื่นเห็นฟันละฟันหน้าหลอนี่คือเรื่องราวของโจเซฟีนกับนโปเลียนนี่คือเรื่องราวมาดามปอมปาดูนี่คือเรื่องราวของมาดามโจตีอะไรไม่รู้แม่งทั้งอังกฤษฝรั่งเศส อะไรแม่งมีหมดทุก มันมั่วกันเละหมดแล้วทุกคนเนี่ยเป็นที่รู้กันเองในวังว่าไอ้คนเนี้ย คนโปรด มันเป็นเรื่องราวของ dangerous liaison liaison แปลว่าการสับคู่สู่ชายสู่ ของอังกฤษก็เรียก adultery adultery คือการเป็นชู้เนี่ย ก็ liaison ก็เหมือนกันเนี่ยการสับคู่ มีหนังเรื่องหนึ่งก็คานูรีฟเล่นอยู่กับไอ้ อะไร จอห์นแมคโควิช จอห์นมัคโควิช จอห์นอะไรเนี่ยจอห์นอะไรแมคโควิชจำชื่อไม่ได้ เล่นคานูรีฟเล่นกับไอ้ เมอริสตรีว่าแบบจำไม่ได้นะที่เล่นเรื่อง Dangerous Liaison สนุกมากเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในวังที่มันไอ้นี่มันเหมือนแม่เล้าในวังแล้วมันจับคู่พวกอำมาตย์ทั้งหมดคู่นู้นคู่นี้มันล็อบบี้ไปล็อบบี้มาจนเละหมดแล้วมันกำความลับไปทั้งหมดแล้วพวกนี้ต้องยอมมันเพราะมันกำความลับไปทั้งหมดนี่เรื่องทั้งหมดนี่เป็นเรื่องจริงหมด ทุกวังเป็นอย่างนี้หมดไม่ว่ามึงจะเป็นออสเตรียเป็นลิตเติ้ลสไตน์ประเทศเล็กนิดเดียวแม่ก็มีเมียเยอะแยะไอ้นี่เป็นไอ้นี่เป็นไอ้นี่มีเมียน้อยอยู่ข้างในแล้วมาเดินฉุยฉายอยู่ในวงไฮโซ จนทั้ง วันนี้คุยเรื่องเอเม่เจนเบอร์กินกับเกรซเคลลี่ จนทั้งเอเม่บริษัทเอเม่อ่านว่าเอเม่นะไม่ใช่เอเมสผมว่าแม่งเห็นเอเมสทั้งประเทศ คำอ่านที่ถูกต้องคือเอเม่ตัว S ไม่ออกเสียงนะครับ เอเม่นี่ ผลิตอะไรมาก่อนไม่ใช่กระเป๋าที่ดังแพงสุดของโลกเวลานี้เขายังคิดว่าเป็นเจนเบอร์กินกระเป๋าเบอร์กินคิดโดยเจนเบอร์กินซึ่งเป็นนักร้องชาวดังชาวอังกฤษหรือว่าเกรซเคลลี่ซึ่งเอากระเป๋าของเอเม่นี่มาปิดท้องที่ท้องที่โตขึ้นมา แต่ความเป็นจริงทั้งหมดเนี่ยเอเม่ไม่ได้ดังจากเอเม่ดังมาจากเลนส์ขยายท่านก็งงว่าเลนส์ขยายเลย ยุคหนึ่งในหลุยที่16เนี่ยไฮโซทั้งหลายนิยมถือแว่น คือไม่ใส่แว่นเพราะว่าใส่แล้วแว่นหน้าตาจะตลกเขาไม่นิยมใส่แว่นก็จะถือแว่นแว่นที่มีก้านเป็นทองแท้ฝังเพชร เอเม่เนี่ยเป็นบริษัทที่ทำอันนี้มาก่อน ทำเป็นเลนส์ฝังเพชร แกะสลักลาย คนยิ่งรวยก็จะประดับเพชรยิ่งเยอะไอ้นี่ก็ยิ่งสวยขึ้นกระจอกหน่อยก็แต่ว่ามีทุกระดับต้องมีระดับไฮโซทั้งหมดต้องมีเลนส์นี่ถือในมือเวลาเข้าไป เกิดมี les etiquettes มี etiquette มีการสังสรรค์เป็นขั้นเป็นตอนจะต้องถือไอ้นี่โชว์เวลาไอ้ให้ดูอะไรก็เอาไอ้นี่ขึ้นมาส่องผ่านเลนส์ขยายเลนส์นี่เวลาส่องก็มีเพชรวูบวาบจะเท่ถือว่าเป็นไฮโซ จากแว่นเนี่ยถึงเปลี่ยนมาเป็นเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งปัจจุบันนี่กลายเป็นเอเม่ซึ่งกระเป๋าเอเม่ถือว่าแพงที่สุดเพราะว่าผลิตน้อย ขายน้อยผลิตน้อยแล้วก็จับชิบหายจับจนไม่มีใครกล้าปลอม ขนาดปลอมแม่งใบละ 3-4 หมื่นปลอมเพราะมันยังใบละ 3-4 หมื่น ไฮโซเมื่อมีไฮโซก็มีผู้หญิงอ่ะมั่วกันไอ้กษัตริย์ก็เห็นเมียคนนู้นชอบก็เอามานอนมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ มันเอากันจนทั้งวังนี่มันเลยเราเรียกว่าอย่างทางเวท นี่ยังทั้งเลยจริงๆเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมันเป็นประเพณีปฏิบัติของพวก ไฮโซทั้งหลายพวกในวังทั้งหลายในยุโรปซึ่งว่าเมื่อเอากันแล้วเนี่ยมันก็ต้องท้อง ท้องแล้วเป็นยังไงท้องแล้วไม่ใช่ลูกกูอย่างเช่นผมเป็นนายพล คุมกองทัพ เป็น เสนาบดีวังนี้ เมียผมเกิดไอ้พระเจ้าหลุยส์ที่14 15แม่งชอบบอกแม่มากูเอาที เอาเสร็จปุ๊บแม่งท้องขึ้นมาแล้วทำยังไงอ่ะเขาทำยังไงผมถามไม่ว่าทำไงไม่มีใครรู้เขาจะเอาผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงที่ท้องเนี่ยเอาคนใช้ 2-3 คนตามไปแล้วไปอยู่ที่ไกลๆเลยที่ไม่มีใครรู้หาเลยจนถ้ามันคลอดลูกเสร็จพอคลอดลูกเสร็จไอ้ตัวที่เป็นพ่อเด็กจะมาเอาลูกไป ไอ้พระเจ้าหลุยส์ที่15เป็นพ่อเด็กก็มาเอาลูกเลย และตัวเมียก็กลับไปอยู่กับผัวทางเดิม เขาทำกันอย่างนี้ทั้งยุโรป แต่ว่าเราไม่รู้ คนหนึ่งที่ดังมาก เดี๋ยวเล่าแล้ว คือดัชเชสแห่งเดอะวองเชีย ซึ่งเป็นผู้หญิงที่มีอิทธิพลมากที่สุดของยุโรป ไอ้ผู้หญิงคนนี้ก็เอาเขามั่วไปหมดเหมือนกันเอากับ วัยรุ่นหนุ่มคนหนึ่งมันแต่งงานกับตระกูลเดอะวองเชีย ดุกเดอะวองเชียเนี่ย ถือว่าเป็นคนที่รวยที่สุดคือต้นตระกูลของตระกูลร็อกชิลทั้งหมดเนี่ย ที่มาเป็นบิลเดอร์เบิร์กในปัจจุบันเนี่ย เป็นคนที่ค้าทาส ค้ากัญชาค้ายา ค้าปืนอาวุธ ค้าไม้ค้าทุกอย่างและสำคัญที่สุดเปิดแบงค์เป็นคนเปิดแบงค์คนแรกของโลก แบงค์มีในสมัยนั้น ก็ได้มีราชเชสแห่งเดวเชียซึ่งสวยมาก ราชเชสแห่งเดวเชียพอได้มาแล้วแม่สามีตัวเองก็ยอมสยบ คนอำมาตย์ทั้งหมดคนไหนจะเป็นนายกไม่เป็นนายกอะไรนี่นะไอ้คนนี้ไอ้ดัชเชสแห่งเดวเชียเป็นคน motivate ถ้ามันชี้ว่าคนนี้น่าจะเป็นนายกก็จะได้เป็นนายก เสร็จแล้วไม่เท่านั้นปรากฏว่ามีอยู่นายกคนหนึ่งหนุ่มหล่อไปเอาไอ้ดัชเชสแห่งเดวเชียจนท้องก็ปลีกวิเวก seclusion ภาษาอังกฤษเรียก seclusion คือปลีกวิเวกคือ isolamentum แยกออกไปไกลๆเลยไม่ให้คนรู้แล้วก็ไปคลอดลูกคนนั้นพอคลอดเสร็จปุ๊บก็เอาไอ้นายคนที่กำลังจะเป็นนายกยังไม่เป็นนายกนะกำลังจะเป็นนายกบอกว่าไอ้นี่ลูกมึงไปเอาเลย ไอ้พอเอาเสร็จปุ๊บเอาลูกไปปุ๊บก็ดึงไอ้เมียนี่กลับมาดึงไอ้ดัชเชสแห่งเชียกลับมาอยู่กับไอ้ดุกแห่งเดวเชียต่อ ใช่ไหมแล้วถ้าไอ้เด็กคนนี้ก็ไม่เกี่ยว คือคนไม่รู้เลยว่าไอ้นี่ท้องแล้วก็ไปคลอดลูกไม่รู้เพราะตอนท้องโตแม่งไปอยู่อีกที่นึงแล้วมันก็บอกไอ้นี่เที่ยวตรงนู้นตรงนี้มั่วหมดเป็นอย่างนี้ทางยุโรป ท้องแล้วก็ไปปลีกวิเวกปล่อยคลอดลูก similarly speaking เลยนะ ก็คือไอ้สอนบัตรล่ออีบุษบาแล้วท้องเนี่ย แล้วก็เอาบุษบาไปอยู่เมืองนอกจนคลอดลูกแล้วก็กลับมาใหม่ แล้วลูกก็ไปเก็บซ่อนเลี้ยงที่อื่น เพราะพ่อคือไอ้สอนบัตรเอากลับมาคนก็รู้นี่คือเรื่องเดียวกันวิธีทำงานเดียวกันนี่คือ paradigm shift เดียวกัน stereotype เดียวกันโมเดลเดียวกันทั้งหมด คือแม่แบบเดียวกันที่ใช้นี่คือเรื่องราวทั้งหมดเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายเนี่ย เวลาท่านฟังบรรพตเนี่ย ท่านไม่มีทางรู้เรื่องพวกนี้มันเป็นไปไม่ได้อย่างที่ผมบอกอะเราจะเริ่มต้นคุยเรื่อง อะไรคุยเรื่อง แม็กชิเลงมิชเลง ฝรั่งเศสเรื่องมิชเลงเพราะมันเริ่มในฝรั่งเศส แล้วผมจะบอกไงแผนที่มิชลินเนี่ยหรือมิชแลงเนี่ย ตอนไอเซนฮาวยกพลขึ้นบุกเนี่ย ทุกคนทหารทุกคนเนี่ยถูกสั่งสอนเลยว่าต้องเก็บแผนที่ของมิชลินเนี่ย คนเรื่องนี้2ชุดเก็บไว้อย่างดีห้ามหายหายนี่หลงทางครับหลงทาง เพราะมิชลินสร้างแผนที่ทั้งยุโรปได้ละเอียดยิบเลย ตรงไหนมีโรงแรมมีหมู่บ้านมีร้านอาหารมีครบหมด ซึ่งไม่มีประเทศไหนทำแผนที่ได้ละเอียดเท่ามิชลินหรือมิชแลง ซึ่งถ้าเที่ยวหน้ามีโอกาสก็จะมาเล่าเรื่องพวกนี้ให้ฟัง วันนี้ก็พอกับเวลา353ก็รับปากเรื่อง เล่าเรื่องมิชแลงแล้วก็จะเล่าเรื่องถ้ามีเวลาจะเล่าเรื่องการเปิดร้านอาหาร บางคนก็อยากจะเปิดร้านอาหารแต่ถ้าท่านเปิดผิดนี่ไปไกลเลยนะ เปิดผิดนี่จะไปไกลเลยเพราะว่า วิธีการเราต้องเข้าใจนะ Food and Beverage Manager เนี่ย ที่เขาเรียนกันมากในโลซานในสวิตเซอร์แลนด์ที่ไอ้จอบัตเกิดเนี่ยเขาก็มีวิธีการคิดวิธีการเรียนว่าทำยังไงให้มันต้นทุนน้อยที่สุด ใช้แก้วกี่ชนิดอาหารที่สดอาหารที่เก็บสดขายไม่ออกเอาเข้าตู้เย็นเอาเข้าเอาออกเอาเข้าเอาออกสุดท้ายมันคือต้นทุน เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ ถ้าไม่คุยกันก่อนก็ไม่รู้แล้วไปทดลองทำกันเนี่ยชิบหาย6 เดือนแรกไม่มีใครกินเจ๊งกระบงเลยหมดคุมเป็นเกมไม่อยู่ อ่ะพอคือเวลาแล้วก็เดี๋ยวมาตอบคำถามตอบกัน ก่อนคำถามคำตอบเนี่ยเรามาคุยเรื่องคอเลสเตอรอลกัน คือมีคนเนี่ยเข้าใจคอเลสเตอรอลผิดไปเยอะ FDA Food and Drug Administration ของอเมริกานั้น ตั้งธงโกหกคนทั้งโลกเพื่อขายยานะเช่น chemotherapy เรื่องของมะนาวกับโซดาซึ่งรักษามะเร็งได้ดีกว่า chemotherapy ถึง 10,000 เท่า คิดค้นได้ในปี 1970 แต่ถูกเบรกเอาไว้เพราะว่า FDA นั้นไม่ยอมให้ ประกาศเรื่องนี้ออกมาเพื่อขาย chemotherapy จนกระทั่ง 3-40 ประมาณ 40 ปีไปแล้วถึงยอมเพราะอะไรเพราะว่า คนที่ตายด้วย chemotherapy เนี่ยยิ่งวันยิ่งมากขึ้นยิ่งวันยิ่งมากขึ้นจนทั้งโลกไม่ยอมรับแล้วก็เราจะหาเรื่อง Food and Drug Administration ของอเมริกาจนเขาก็เลยยอมรับว่า chemotherapy นี้ฆ่าคนมากกว่ามาตัวมะเร็ง คือเป็นมะเร็งตายช้ากว่าแต่ถ้าให้ chemotherapy จะตายก่อนตายเพราะมะเร็ง อเมริกาค้นพบ ตัวยาใหม่เป็นยาแคปซูลนะฮะใช้กินแก้มะเร็งแล้วได้ผลมากกว่า chemotherapy เยอะ แต่มะนาวกับโซดานั้น ได้ผลมากกว่ายาแคปซูลยาแคปซูลนี่ตอนนี้อเมริกาให้ใช้แล้วนะฮะแต่ว่ากว่าจะมาถึงเมืองไทยผมว่าอีก5 ปี เม็ดหนึ่ง 50,000ถึงแสนนะที่เขาใช้กันอยู่เนี่ยเพราะ chemotherapy ในอเมริกาปัจจุบันนี้เขายกเลิกหมดเลยนะเขาไม่ให้ใช้นะฮะ เขาไม่ให้ใช้แล้ว แต่นี่เราถามบอกว่าแล้ว FDA ในอเมริกาเนี่ย Food and Drug คือหน่วยงานที่ควบคุมอาหารและยาของอเมริกาเนี่ย มันเก่งไหมไม่เก่งมันมั่วเพราะว่ามันโกหก มันโกหกคนทั้งโลกเพราะต้องการขายยา คอเลสเตอรอลคืออะไรคอเลสเตอรอลมี2ตัวที่เราเข้าใจกันมี HDL High Density Lipoprotein กับ Low Density LDL Lipoprotein FDA อเมริกาบอกเราตลอดเลยว่า High Density HDL คือตัวดีคอเลสเตอรอล HDL ตัวดี คอเลสเตอรอล LDL คือตัวเลว Low Density Lipoprotein คือตัวเลว ถ้าตัว High D มีมากกว่าตัวเลวก็ถูกแต่นี่เรามาดูว่านี่คือทฤษฎีที่ FDA วางไว้นะ ท่านทั้งหลายต้องตามฟังและพยายามตีความให้เข้าใจนะว่า มันข้ามหลายขั้นตอนในการโกหกเราเช่นน้ำมันพืชดี น้ำมันหมูกินไม่ได้ อะไรต่างๆอย่างเงี้ยน้ำมันสัตว์กินไม่ได้ต้องกินน้ำมันถั่วน้ำมันปาล์มน้ำมันพืช แล้วมันขายน้ำมันพืชอะไรกับเราขายเราเป็นหลัก เราก็กินเนี่ยน้ำมันพืชออกกินแล้วผอมลง คอเลสเตอรอลไม่มีเราเชื่อไข่ก็กินแล้วคอเลสเตอรอลสูงอะไรอย่างเงี้ย เรื่องในความเป็นจริงในปัจจุบันเนี่ยเรา โลกทั้งใบเนี่ยมันเจริญมันไม่ใช่เจริญเฉพาะอเมริกาแล้วถามว่าเรื่องยาเนี่ยใครเจริญกว่ามัน macrobiotic มันเจริญมากกว่า macrobiotic ทำให้เกิด anti-aging medication อายุรวัฒน์เวชศาสตร์ใช้อาหารเป็นยาใช้อาหารเป็นยากินแล้วไม่มี side effect เขาถามกับว่าอาหารเป็นยาเขาใช้กันในสมัยรอบเมดิเตอร์เรเนียนคนแม่อายุอยู่ได้90 100ถือเป็นเรื่องธรรมดา น้ำมันหมู ทำไมยุโรปไม่ใช้น้ำมันหมูอ้าวก็มันเป็นอิสลามอ่ะ ออตโตมันตีแล้วนะยุโรปบังคับให้ ยุโรปทั้งหมดเนี่ย ทางกินน้ำมันมะกอก เดิมทีเดียวยุโรปกินน้ำมันหมูนะน้ำมันหมูเหมือนคนจีนเราเนี่ย น้ำมันหมูมี HDL 57% คือ High Density Lipoprotein 57 ถือว่ากินแล้วกำไร มี LDL 43 กำไร7